แถลงการณ์ เนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ กำลังอยู่ในช่วง ความไม่สงบ จากที่มีการออกมาแสดงออกของประชาชนเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าตามสื่อต่างๆ ทั้ง Facebook Twitter Line Socialcam Instagram และ Social Media อื่นๆอีกมากมาย ที่มีกลุ่มบุคคลหลายกลุ่ม หลายสี ออกมาแสดงออกถึง การคุกคามผู้อื่น โดย วิธีการ เดินจับมือกัน เดินโอบกัน ซื้อดอกกุหลาบให้กัน ชวนกันไปกินข้าว2 ต่อ 2คุยกันจูจีกระหนุงกระหนิงกัน ในที่สาธารณชน โดยไม่มีความเกรงใจผู้อื่น ที่ เขายังไม่มีแฟน ทำให้คนโสดทั้งหลาย เกิดความ อิจฉาตาร้อน เป็นอันมาก จนบางที อยากจะเข้าไป จับแยก มันออกทั้งสองคน ออกจากกัน ด้วยเหตุนี้ เพื่อดำรงไว้ซึ่งความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง รัฐบาลจึงเห็นควรว่า ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ นี้ จึงมีมติให้ บุคคล ที่ ยังไม่มีแฟน หรือที่รู้กันทั่วไปว่าเป็นคนโสดนั้น ห้ามออกจากเคหสถาน หลังจาก 4 ทุ่ม ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ จึงประกาศ มาให้ทราบโดยทั่วกัน ขอบคุณครับ